ความเป็นมาในอดีตและความเป็นอยู่ในปัจจุบันของคนขมุที่ประเทศจีนเป็นยังไง วันนี้เจียวจะมาเล่าให้ฟังนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่อจ้าวชุนเจียวนะคะ เจียวเป็นคนจีนค่ะ ช่องของเจียวคือเล่าเรื่องที่เกี่ยวกับประเทศจีนให้ฟังนะคะ เพื่อให้เราเข้าใจแล้วก็รู้จักประเทศจีนมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมติดตามช่องของเจียววิดีโอจะอัปเดตทุกอาทิตย์ค่ะ เรื่องคนขมุนะคะคนขมุภาษาจีนกลางเรียกว่าเคอมู่เหรินนะคะ คือมี FC หลายคนถามมาแล้วหลายครั้งนะคะ วันนี้เจียวก็เลยทำคลิปวิดีโอให้ดู พูดถึงคนขมุนะคะ คนส่วนใหญ่จะเข้าใจว่าอ๋อคนขมุนะคะ น่าจะเป็นชนเผ่าหนึ่งของประเทศจีนนะคะ แต่ทีเนี้ยมันจะมีเข้าใจผิดนิดนึงนะคะ ก็คือว่าจริงๆแล้วคนขมุนะคะ ไม่ได้อยู่ใน 56 ชนเผ่าของประเทศจีน นะคะแต่ว่าเจียวก็พูดตลอดว่าอ๋อ56ชนเผ่าของประเทศจีน แต่ไม่ได้หมายความว่าประเทศจีนมีแค่ 56 ชนเผ่านะคะ นอกจาก 56 ชนเผ่าแล้วนะคะ ยังมีอีก 20 กว่าชนเผ่าที่เป็นกลุ่มเล็กนะคะ กลุ่มคนเล็กเขาเรียกว่า未识别民族ก็คืออันนี้ชื่อภาษาจีนกลางนะคะ ก็คือหมายความว่ากลุ่มพวกนี้นะคะมักจะเป็นแบบว่ากลุ่มที่คนจำนวนน้อยมากนะคะแล้วก็คนขมุก็เป็นกลุ่มหนึ่งในนั้นภาษาจีนเรามักจะชอบเรียกว่าเคอมู่เหรินนะคะเคอมู่เหรินก็มีคนเรียกเคอมู่จูนะคะ ก็คือชนเผ่าเคอมู่ก็คือชนเผ่าขมุแต่โดยทางการแล้วนะคะคำว่าชนเผ่าคือเขาจะใช้กับชนเผ่าที่มีอยู่ใน 56 ชนเผ่า ถ้านอกจากนี้คือเขาเรียกว่ากลุ่มคนนะคะ人อะไรอะไร人อย่างเนี้ยนะคะเคอมู่เหรินคนขมุนะคะ ตอนนี้ที่ประเทศจีนนะคะ คือคนขมุที่ประเทศจีนเนี่ยมีแค่ประมาณ 3,000 คนนะคะ แล้วชนเผ่าอื่นที่อยู่ใน 56 ชนเผ่านะคะ บางชนเผ่าก็หลายหมื่นคน หลายแสนคน หลายล้านคนนะคะ เพราะฉะนั้นเทียบแล้วประมาณ 3,000 คนนี่คือถือว่าคนจำนวนน้อยมากนะคะแล้วตอนนี้ก็คือเจียวจะเข้าจาก 2 เรื่องนะคะ 1 ก็คือความเป็นมาในอดีตของคนขมุที่ประเทศจีนนะคะ 2 ก็คือความเป็นอยู่ในปัจจุบันนะคะ ของคนขมุที่อยู่ในประเทศจีนนะคะตอนนี้เรามาเข้าเรื่องที่ 1 ก็คือความเป็นมาในอดีตของคนขมุที่อยู่ในประเทศจีนนะคะ คือที่จริงนะคะ ความเป็นมาในอดีตเรื่องที่ว่าอ๋อบรรพบุรุษของคนขมุคือมาจากไหนอย่างนี้คือเอกสารหรือว่าข้อมูลที่มีจดการบันทึกตั้งแต่โบราณคือไม่ได้ว่าเยอะมากเหมือนชนเผ่าอื่นที่เป็นเผ่าใหญ่นะคะ แต่ว่าเท่าที่มีอยู่นะคะก็คือแสดงออกมาให้เห็นว่าที่จริงกลุ่มคนขมุนะคะเมื่อก่อนคือบรรพบุรุษเขาก็คือไม่ได้ว่ามีการย้ายแบบว่าเหมือนชนเผ่าอื่นที่แบบว่าย้ายจากที่หนึ่งไปที่ไกลอีกที่หนึ่งไปเลยนะคะหรือว่าย้ายแบบเวลานานๆย้ายไป10ปี20ปีเนี่ยไม่มีค่ะคือเขาก็ย้ายหรือว่าก็คืออยู่กับแถวบริเวณนั้นแหละที่ตั้งแต่เมื่อก่อนก็อยู่แถวบริเวณชายแดนเมือง12ปันนา ของมณฑลยูนนานนะคะกับภาคเหนือของประเทศเรานะคะคือเมื่อก่อนก็อยู่แถวบริเวณนั้นนะคะอยู่แถวชายแดนแล้วที่แน่นอนอย่างหนึ่งก็คือบรรพบุรุษของคนขมุนะคะคือมาอยู่แถวบริเวณ12ปันนานะคะคือมาตั้งนานแล้วถือว่าเป็นกลุ่มคนนะคะกลุ่มชนเผ่าเล็กที่ มาตั้งแต่แรกนะคะคืออยู่แถว12ปันนาตั้งแต่แรกเลยนะคะแล้วก็จากประเพณีจากวัฒนธรรม จากคำพูดภาษานะคะของคนขมุนะคะนักวิชาการก็เลย บอกว่าคนขมุก็คือน่าจะมาจากป่ายผูนะคะชนเผ่าที่ชื่อป่ายผูแล้วป่ายผูเป็นที่ไหนนะคะแล้วป่ายผูคืออะไรที่จริงนะคะป่ายผูคือเป็นชื่อ เรียกรวมของชนเผ่าต่างๆอยู่แถวต้นน้ำของแม่น้ำยางซีเจียงในช่วงก่อนราชวงศ์ฉิง ก็คือก่อนปีก่อนคศ221นะคะคือก่อนนั้นนะคะคือแถวบริเวณนั้น เขาเรียกว่าป่ายผูนะคะแล้วก็ป่ายผูเนี่ยมีชนเผ่าเยอะมากนะคะเขาอยู่รวมกันนะคะถ้าปัจจุบันนี้ก็คือเป็นบริเวณแถวมณฑลสีฉวนมณฑลยูนนานนะคะเมืองฉงชิ่งกับมณฑลกุ้ยโจวนะคะนั่นคือประมาณบริเวณนี้ ซึ่งบรรพบุรุษของคนขมุก็คือเป็นสายหนึ่งนะคะชนเผ่าสายหนึ่งในป่ายผูนะคะแล้วก็ มีความเกี่ยวข้องกับชนเผ่าตะละอ้าง ชนเผ่าหว่าของประเทศจีนนะคะแล้วก็อีกหลายชนเผ่าก็คือเพราะว่าชนเผ่าของพวกนี้ก็คือเขาก็มาจากป่ายผูเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็จะบอกว่าก็คือมี สายบรรพบุรุษก็คือเกี่ยวข้องกันบ้างนะคะเพราะว่าอยู่แถวบริเวณเดียวกันนะคะแล้วเราเมื่อกี้ก็บอกแล้วว่าตอนนี้คือคนขมุที่ประเทศจีนมีแค่ประมาณ 3,000 นะคะ 3,000 คนแต่ในเมื่อก่อนนะคะก็คือบริเวณที่คนขมุอยู่นะคะเคยมีช่วงที่แบบเจริญแล้วก็เขามีแบบการปกครองตัวเองด้วยนะคะคือในเอกสารต่างๆนะคะคือที่เท่าที่มีอยู่นะคะยังเคยพูดถึงเลยนะคะว่าก่อนหน้านั้นคือเมื่อก่อนนะคะเขาสร้างการปกครองของตัวเองที่ขึ้นมานะคะมีประมาณ100กว่าหมู่บ้านอะ บริเวณมีประมาณ100กว่าหมู่บ้านแล้วก็ที่รวมของเขาก็คืออยู่ที่ภูเขาเทียนฟงก็คือเทียนฟงชานนะคะของ บริเวณช่างหยงอำเภอหมกล่าเมือง12ปันนานะคะก็คืออยู่แถวบริเวณนั้นแหละแล้วเขาบอกคงแบบว่าแต่ละกลุ่มเล็กนะคะคือมีหัวหน้าแล้วก็ 100กว่าหมู่บ้านเนี้ยก็มีคนสูงสุดอีกคนนึงนะคะแล้วมีกลุ่มทหารนะคะหลายหมื่นคนเลยนะคะที่ปกป้องอาณาเขตของตัวเองด้วย นะคะแล้วก็แถวบริเวณที่คนขมุอยู่เมื่อก่อนนะคะคือมีที่หนึ่งชื่อหมอเชียนะคะตอนนี้เป็นหมู่บ้านในปัจจุบันนี้คือชื่อหมู่บ้านหมอเชียนะคะคือคนขมุไปขุดบ่อน้ำบาดาลแถวนั้นนะคะแล้วก็เอาน้ำนั้นไปทำเกลือ เพราะฉะนั้นเกลือตอนนั้นเขาเรียกว่าหมอเชียเหยียนนะคะคือเกลือหมอเชียก็คือเอาชื่อที่แบบตั้งชื่อเป็นเกลือเลยคือมีชื่อเสียงในบริเวณนั้นมากรวมทั้งประเทศเราประเทศพม่ากับประเทศไทยภาคเหนือประเทศไทยในปัจจุบันนี้นะคะคือมีคนค้าขายเอาเกลือของคนขมุที่ทำนะคะไปขายที่ต่างประเทศเลยนะคะเพราะฉะนั้นแถวบริเวณหมอเชียเนี่ยเคยมีตลาดค้าขายนะคะที่เกี่ยวกับค้าขายนะคะที่เจริญนะคะมีอยู่ในช่วงหนึ่งก็คือคนขมุคือมีชีวิตที่แบบว่าคือไม่ได้ลำบากคืออยู่ดีกินดีสำหรับในตอนนั้นเทียบกับที่อื่นแล้วนะคะเพราะว่าเขามีเหมือนแบบมีธุรกิจของตัวเองมีรายได้นะคะแต่หลังๆมานะคะก็คือ แถวบริเวณนั้นเป็นแถวบริเวณที่ชาวไทยลื้ออยู่เยอะอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นหลังๆมาคือเหมือนอำนาจการปกครองของชาวไทยลื้อนะคะคือยิ่งใหญ่ขึ้นมาจำนวนคนของเขาก็เยอะกว่าอยู่แล้วนะคะก็เลยสุดท้ายคือสู้ไม่ไหวก็เลยต้องอยู่ภายใต้การปกครองของชาวไทยลื้อนะคะเราก็รู้คือเมื่อไหร่ที่เกิดสงครามขึ้นมาหรือว่าเราอยู่ดีๆไปอยู่ภายใต้การปกครองของคนอื่นก็คือชีวิตจะไม่ได้เหมือนเดิมแล้วนะคะ ชีวิตจะแบบเริ่มลำบากแล้วลำบากแล้วก็คือทำอะไรไม่ได้ เราจะไปต่อตั้งอะไรก็ไม่ไหวอีกนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้คนขมุที่อยู่บริเวณภูเขาเทียนฟงตอนนั้นนะคะคือย้ายออกไปข้างนอกเยอะมากนะคะซึ่ง ย้ายออกไปก็คือแถวบริเวณประเทศลาวประเทศพม่าแถวๆนั้นนะคะแล้วที่จริงในการย้ายไปแถวๆนั้นเนี่ยที่จริงก็ใกล้ๆกันนะคะใกล้ๆกันเพราะว่าเมื่อก่อนก็อยู่ชายแดนอยู่แล้วนะคะ ไปถึงต่างประเทศของปัจจุบันนี้นะคะบางคนนะคะคืออยู่แล้วเขาก็กลับมาแต่ส่วนใหญ่ก็คือไม่ได้กลับมา ถึงที่ของบริเวณของประเทศจีนแล้วนะคะเนื่องจากคนขมุคือเมื่อก่อนเขาอยู่ในป่าแล้วก็อยู่ในป่าก็คือสร้างบ้านด้วยใช้แบบไม้ใช้ต้นไม้บ้างไม้ไผ่บ้างอะไรอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นไม่ค่อยมีการเหมือนแบบว่าติดต่อสื่อสารกับภายนอกนะคะคือโลกข้างนอกคือประเทศจีนตั้งประธานเหมาเขาตั้งประเทศจีนขึ้นมาคือประเทศใหม่นะคะปีคศ1949นะคะ แต่กลุ่มคนขมุโดนคนอื่น เห็นก็คือคนอื่นรู้ว่าอ๋อยังมีกลุ่มคนอย่างนี้กลุ่มหนึ่งอยู่แถวบริเวณนั้นคือในช่วงปีคศ1986แล้วนะคะคือจากตั้งประเทศเอารู้ว่ามีคนกลุ่มหนึ่งชื่อคนขมุนี้ผ่านไป30กว่าปีนะคะถึงรู้เรื่องนะคะแล้วก็ มีช่วงหนึ่งก็คือคนขมุก็โดนเอาไปรวมกับ ชนเผ่าฮานีซึ่งเป็นชนเผ่าอาขานะคะเราเรียกว่าอาขาแต่หลังๆมาคือรัฐบาลเขาก็สังเกตคือที่จริงคนขมุกับอาขานี้แบบภาษาก็ไม่เหมือนกัน ประเพณีก็ไม่ค่อยเหมือนคือแบบจะให้เขาไปอยู่ในกลุ่มอาขาก็คงไม่ได้ก็เลยในปีคศ2006นะคะก็คือแยกกลุ่มคนขมุออกมานะคะให้เดี่ยวออกมาเป็นคนกลุ่มหนึ่งนะคะแล้วออกนโยบายต่างๆที่แบบช่วยคนขมุก็คือเมื่อก่อนอยู่ในป่าก็คือค่อนข้างลำบากแล้วตอนนี้คือโลกเรามันเปิดหมดแล้วนะคะคือให้เขาออกมาได้มีแบบว่าการศึกษาที่ดีนะคะแล้วก็สร้างบ้านสร้างถนนสร้าง หลายๆอย่างให้เขานะคะให้เขามีรายได้สอนปลูกต้นยางพาราก็คือให้มีรายได้ทางเศรษฐกิจซึ่งอาจจะแบบบางทีก็คือสอนปลูกต้นยางพาราแล้วก็ มีรายได้จากขายยางพาราบ้างนะคะคือชีวิตของเขาตอนนี้ก็จะไม่ได้เหมือนแบบเมื่อก่อนที่อยู่ในป่าแล้วนะคะแล้วทุกวันนี้ถ้าเราไปเที่ยว12ปันนานะคะคือเราเห็นหมู่บ้านของคนขมุนะคะคือที่เขาอยู่จริงๆเนี่ยบ้านจะแบบคล้ายๆกับชาวไทลื้อนะคะคือสไตล์จะประมาณอย่างนั้นแล้วคือเป็นแบบสไตล์ใหม่นะคะแต่ที่ถ้าเราไปถึงที่หนึ่งแล้วเห็นว่าอ๋อยังเป็นบ้านไม้ที่อยู่บนต้นไม้หรือว่าคือแบบดูแล้วแบบโบราณโบราณนะคะคืออันนี้ส่วนใหญ่คือเขาเก็บไว้หรือว่าเขาสร้างมาเพื่อให้นักท่องเที่ยวไปชมแล้วก็ไปสัมผัสกับวัฒนธรรมของคนขมุนะคะคือกลายเป็นแบบสถานที่ท่องเที่ยวไปเลยนะคะแล้วเรื่องที่สองต่อไปก็คือแล้วปัจจุบันนี้คนขมุที่ประเทศจีนเป็นยังไงบ้างคือตั้งแต่เมื่อกี้เจียวก็บอกแล้วค่ะคือคนจำนวนคนขมุ 3,000 ประมาณ 3,000 คนนะคะแล้วส่วนใหญ่เขาก็อยู่รวมกันอยู่แถวบริเวณอำเภอหม่งล่ากับเมืองจิ่งหงของ12ปันนานะคะเดี๋ยวจะอยู่แถวบริเวณนั้นแล้วตอนนี้คือการแต่งตัวของคนขมุนะคะถ้าโดยทั่วไปแล้วเขาก็ยังชอบใส่เสื้อที่เป็นผ้าสีดำสีน้ำเงินหรือว่าสีเข้มนะคะกันอยู่แต่เวลาการแต่งตัวนะคะคือเราลองสังเกตดูได้ถ้ามีโอกาสไป12ปันนานะคะคือถ้าเขาไม่บอกว่าเขาเป็นคนขมุนะคะเราอาจจะแบบไม่รู้เลยเพราะว่าเขาอยู่กับชาวไทยลื้อมานานนะคะคือบางคนก็คือเริ่มแต่งตัวเป็นแบบใส่ชุดเป็นชาวไทยลื้อไปเลยนะคะเพราะว่าชาวไทยลื้อจำนวนคนก็เยอะเสื้อผ้าก็จะแบบมีหลายแบบมากนะคะคือเลือกได้เยอะกว่านะคะเพราะฉะนั้นในชีวิตประจำวันเขาแต่งตัวนะคะก็จะแบบคล้ายๆกับไทยลื้อนะคะภาษาของคนขมุก็คือภาษาชนเผ่าของเขาเองนะคะเราเรียกว่าเคอมู่หยู่นะคะแล้วก็ไม่มีตัวหนังสือเป็นของตัวเองนะคะ แล้วถามว่าคนขมุของประเทศจีนเขามีความเชื่ออะไรบ้างก็คือเขานับถือศาสนาอะไรนะคะคือ ที่จริงความเชื่อของคนขมุนะคะคือเขาจะเชื่อในแบบความเชื่อแบบโบราณนะคะคือเหมือน ชนเผ่าอื่นๆที่เขามีความเชื่อคล้ายๆอย่างนี้นะคะคือเชื่อเรื่อง เรื่องผีเรื่องวิญญาณนะคะแล้วก็เชื่อในเรื่องที่แบบว่าสัญลักษณ์ที่เป็นรูปภาพนะคะจากธรรมชาติภาษาจีนกลางเรียกว่าถูเถินชงไปนะคะสมมติว่าเป็นลูกเสือ รูปอะไรต่างๆนะคะที่เขาเชื่อว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ปกป้องเขาหรือว่าอะไรเขาอย่างนี้นะคะแล้วบางคนเขาก็นับถือศาสนาพุทธที่เป็นนิกายเถรวาทนะคะเพราะว่าอยู่กับชาวไทยลื้อมานานก็คือวัฒนธรรมก็ มีแบบว่าแบบมีการผสมผสานกันบ้างนะคะ ตอนนี้ก็คือเทศกาลสำคัญของคนขมุที่ประเทศจีนนะคะมีอะไรบ้างเจียวยกตัวอย่าง2อันนะคะเทศกาลที่1ก็คือภาษาจีนกลางเขาเรียกว่าหมาเก๋อเลือเจียนะคะคือเทศกาลหมาเก๋อเลือที่จริงคำว่าหมาเก๋อเลือเนี่ยคือเป็นภาษาขมุแต่เจียวไม่รู้ว่าเขาไม่แน่ใจว่าเขาออกเสียงกันยังไงนะคะภาษาจีนกลางก็คือหมาเก๋อเลือซึ่งถือว่าเป็นเทศกาลยิ่งใหญ่สู่คนขมุที่อยู่ในประเทศจีนนะคะ ปกติเขาจะจัดเดือนธันวาถึงเดือนมกราอีกปีหนึ่งนะคะคือ2เดือนเนี้ยแต่แล้วแต่แต่ละหมู่บ้านเนี่ยเวลาที่จัดอาจจะแบบไม่เหมือนกันนิดนึงแต่วัฒนธรรมก็จะแบบคล้ายๆกันเลยนะคะคือเขาจะแต่งตัวแบบใส่ชุดใหม่นะคะแต่ละหมู่บ้านก็จะ มีที่ว่างที่หนึ่งนะคะเขาก็จะมารวมในที่ว่างก็คือในสนามนั้นนะคะแล้วก็กินข้าวด้วยกันร้องเพลงเต้นรำหรือว่าทำพิธีอะไรก็ตามนะคะคือจะแบบจัดกิจกรรมของเขาเลยนะคะ แล้วอีกเทศกาลหนึ่งคือ เราเรียกว่าสวยเหนียวเจียนะคะคือที่จริงแปลตรงๆก็คือเทศกาลกระบือนั่นแหละนะคะคือเพราะว่าคนขมุนะคะเขาเวลาทำนานะคะทำอะไรเขาใช้กระบือเพราะฉะนั้นหลังจากที่เขาปลูกข้าวแต่ละปีเขาปลูกข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาต้องหาวันหนึ่งมาทำพิธีที่แบบว่าอวยพรให้กับกระบือที่บ้านนะคะเหมือนแบบว่าขอบคุณบุญคุณที่ช่วยในเรื่องเกษตรนะคะแล้วก็ทำให้มีข้าวกินแล้วก็อวยพรให้กระเบือที่บ้านนะคะ ขอให้สุขภาพดีๆอะไรก็คือจะได้แบบทำงานดีๆในปีต่อไปเนี่ยนะคะประมาณนี้แล้วก็สำหรับคนขมุที่ประเทศจีนนะคะในประเทศจีนคือน่าจะตอบจบคำถามของ FC ได้แล้วนะคะแล้วก็อย่าลืมติดตามช่องของเจียวมีคำถามอะไรก็ถามมาได้นะคะ